สวัสดีครับวันนี้ครัวบ้านนอกคนบ้านๆมีเมนูเด็ดแซ่บนัวมาฝากอีกแล้วครับเดี๋ยววันนี้ครับเราทำเป็นแกงไก่ใส่ฟักวันนี้แกงแบบแซ่บๆนัวๆครับใครที่ชอบแกงแบบนี้วันนี้ห้ามพลาดนะครับผมบอกได้คำเดียวครับวันนี้ข้าวเกลี้ยงหม้ออีกแล้วครับผมไปทำกันเลยครับ อันดับแรกเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนครับหอมแดงเจ็ดสิบกรัมครับ ตะไคร้สองต้นหรือว่าสามสิบกรัมนะครับผม กระเทียมนะครับประมาณห้าสิบกรัมครับ แล้วก็ตามด้วยพริกนะครับเป็นพริกขี้หนูสีเขียวสีแดงครับประมาณสิบเจ็ดเม็ดนะครับใครชอบเผ็ดมากเพิ่มได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตำรวมกันนะครับผม ตำไม่ต้องละเอียดมากครับประมาณนี้ใช้ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือแกงกันเลยครับใส่เครื่องแกงที่เราตำได้มาผัดในกระทะก่อนนะครับผม ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ผัดง่ายๆครับจากนั้นก็ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยครับ ผัดให้เครื่องแกงหอมเลยนะครับจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยครับวันนี้เราใช้เนื้อไก่ประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะครับใช้เป็นช่วงน่องสะโพกนะครับแล้วก็มีช่วงปีกปนด้วยนะครับผมช่วงนี้จะมีความนุ่มอร่อยนะครับ ผัดสักพักหนึ่งนะครับให้พอเนื้อไก่ตึงๆให้เครื่องแกงเนี่ยเข้าเนื้อไก่เลยนะครับเนื้อไก่จะได้หอมอร่อยน่าทานนะครับผม จากนั้นครับเราก็จะใส่น้ำเปล่านะครับใส่เติมลงไปครับคราวนี้จะใส่เยอะหน่อยนะครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตรนะครับผม ใส่เครื่องปรุงครับก็จะมีน้ำปลาครับประมาณหนึ่งกระบวยนะครับถ้าเป็นช้อนเนี่ย ประมาณสี่ช้อนนะครับผม ผงปรุงรสสักหนึ่งช้อนชานะครับ ผงชูรสครึ่งช้อนชาครับถ้าใครไม่ชอบนะครับก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับผมปรุงตามชอบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับก็จะใส่น้ำปลาร้านะครับอันนี้เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะครับผมใส่ลงไปหนึ่งกระบวยนะครับผมใครชอบมากเนี่ยสามารถเพิ่มเติมได้นะครับใครที่ไม่ทานปลาร้าก็สามารถไม่ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วครับก็จะใส่ฟักลงไปครับวันนี้เราใช้เป็นฟักอ่อนนะครับน้ำหนักประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะครับผมหั่นแล้วก็นำไส้ด้านในออกแล้วมาชั่งนะครับเจ็ดร้อยกรัมนะครับใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยนะครับผม ฟักแก่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าฟักอ่อนเนี่ยจะมีความอร่อยกว่านะครับแล้วแต่ชอบนะครับผม ถ้ามีน้ำมันไก่ลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ตักออกบ้างก็ได้ครับจะได้ไม่เลี่ยนหรือว่าใครจะไม่ตักออกก็ได้นะครับผม จากนั้นก็ต้มสักพักหนึ่งนะครับให้ไก่สุกฟักสุกครับสำหรับฟักเนี่ยใส่ลงไปน้ำเดือดๆแป๊บเดียวก็สุกนะครับประมาณห้านาทีเห็นฟักเขียวๆแบบนี้ครับ ใส่คาหม้อเอาไว้เดี๋ยวก็ใส่เองนะครับ จากนั้นครับเราก็จะใส่ต้นหอมหั่นซอยนะครับผมใส่ลงไปประมาณสี่ต้นนะครับสำหรับต้นหอมครับ แล้วก็ตามด้วยใบ แมงลักนะครับผมใส่สักหนึ่งกำมือนะครับแล้วก็ตามด้วยลูกโดดนะครับพริกขี้หนูเขียวแดงนะครับเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยน่าทานมากขึ้นนะครับผม เอาละครับผมก็จะได้แกงไก่ใส่ฟักสูตรแบบแซ่บๆนัวๆนะครับผมทางภาคอีสานนะครับภาคกลางเนี่ยผมก็เคยทำลงแล้วนะครับแบบว่าใส่กะทินิดนึงนะครับวันนี้ก็มาแกงแบบแซ่บๆนัวๆดูบ้างนะครับผมน่าทานไปอีกแบบนะครับ ตักใส่ถ้วยแบบร้อนๆเลยครับผมตักข้าวมารอได้เลยครับบอกได้คำเดียวครับว่าข้าวจานเดียวไม่พอแน่นอนครับผมยกมาทั้งหม้อเลยดีกว่านะครับแกงเสร็จใหม่ๆร้อนๆซดน้ำคล่องคลอดีจังนะครับผมใครชอบไปทำทานกันได้นะครับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ